สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์นุริศรีอุ่มขำกับรายการ เจ ซี ฟินิกการเกษตรออนทัวร์นะครับ กับเพจเกษตรตองแปดครับ วันนี้เรายังอยู่กันที่ ชลบุรีนะครับ วันนี้มาที่สวนข้างบ้านนะครับของคุณซันฟาซึ่ง นะครับคุณซันฟานี้ก็ได้เอา นวัตกรรมปุ๋ยของเรามาใช้กับพวกมันต่างๆ แล้วก็กับทุเรียนด้วยนะครับ ซึ่งมีทุเรียนปลูกไว้ กินเองเล่นๆนะครับ อยู่ประมาณ สามสี่ ต้นนะครับ หน้าบ้านเดี๋ยวจะให้ดูนิดนึงว่าความเจริญเติบโตของทุเรียน เรามาชุดแรกๆนะครับ ประมาณแค่เอวเราเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ช่วงนั้นจะให้ดูทรงเดิมครับ ต้นจะแกลนๆหน่อย แล้วก็กิ่งก็จะตั้งๆครับ กิ่งตั้งหมดเลย เราก็แนะนำว่าพอกิ่งตั้งมากมันเบียดฉัดสองฉัดสามทำให้ กิ่งข้างบนไม่กลางนะครับ เราก็เลยมาแนะนำเกี่ยวกับให้เอาในส่วนของ ดึงกิ่งเขาช่วยแล้วก็แต่งกิ่งช่วยนะครับ แต่งกิ่งตามบริเวณแขนงตามโคนตรงนี้นะครับ เพื่อให้ยอดมันหนักปลาย แล้วก็บางชั้นถ้ากิ่งมันตั้งมากก็จะแนะนำให้ เอาช่วยดึงครับ ช่วยดึงเขานิดนึง อย่างตัวนี้ที่นี่ก็ใช้หินเลยครับแบบนี้ นี่เอาหินดึงเพื่อกลางเลย เพราะทุเรียนเราต้องการให้กิ่งมันกลางในลักษณะประมาณนี้ นะครับ อันนี้ก็ใช้หินช่วย อันนี้กลางขึ้นเยอะเลยครับ เพราะฉะนั้นชั้นหนึ่งเนี่ย ถ้าใครดูวิดีโอในครั้งก่อนๆเนี่ยมันจะตั้งมากครับ สูงแต่ว่ากิ่งไม่สามารถทำลูกได้เลย นะครับ แต่ชุดนี้กิ่งสามารถทำลูกได้แล้ว ทรงแบบนี้เลย นะครับ แล้วก็การยืดบนยืดข้างนี่ โอ้โห ยืดบนนี้ออกไปประมาณ เกือบฟุตกว่าครับต้นนี้ เกือบฟุตกว่าเลยทีเดียว ก็อ่ะเดี๋ยวมาดูอีกสองต้นนะครับ ตอนนั้นปลูกแรกๆยังไม่มีระบบน้ำด้วยนะครับ อันนี้เพิ่งจะเริ่มมาวางระบบน้ำช่วย นะครับ อันนี้เพิ่งจะเริ่มมาวางระบบน้ำช่วย ไม่ได้มาคนเดียวครับ มากับเจ้าของร้าน เจ ซี Success ด้วยครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผมพี่พีพีครับ
ครับ วันนี้มาสวนใครครับ
สวนของคุณซันฟากับคุณทิศมาศครับ
ครับผมเท่าแก่มาศนะครับทางนี้
อ่าอ่า
ถ้าใครอยู่ทางโซนหนองไผ่แก้วต้องรู้จักกันดีนะครับ ว่าเจ้านี้ปลูกปลูกมันปลูก พืชไร่เยอะมาก แล้วก็มีปลูกทุเรียนด้วย เป็นไงครับมามาชุดนี้
ดูคนสิครับ
ครับ
ใหญ่มาก โคน
<laughs> เนี่ยโอ้โหผมเพิ่งสังเกต
คนใหญ่มาก
โคนชุดนี้เท่าขาแล้วครับ อ่า
ชุดที่แล้วยังไม่ใหญ่เท่านี้
โคนล่างชุดชุดนี้เท่าขาแล้ว แล้วก็ จากกิ่งที่ตั้งชุดแรกๆมันตั้งมากเลย
ตั้งหมดเลย
นะครับ ตั้งหมดเลยไม่สามารถทำเป็นกิ่งทำลูกได้ ตอนนี้นี่ครับนี่ทางนี้จะใช้หินดึง <laughs> ใช้หินดึงช่วยครับตรงนี้ทำให้ชั้นหนึ่งกลางชั้นสองก็กลาง นะครับอันเนี้ยดูดูได้เลยบางฉัตรนี่ไม่ต้องดึงละ
อืมสวยเลย
อ่าเนี่ยเห็นไหมครับชั้นนี้ไม่ต้องดึงละมันออกออกมาเองเลย นะครับแต่ก็ประกอบกับการแต่งแต่งกิ่งบริเวณโคน อ่าบริเวณโคนของกิ่งหลักช่วยด้วย นะครับเนี่ยเราก็ดูข้างบนครับนี่ อ๋ออันนี้เยอะครับอันนี้ประมาณเกือบเกือบสองฟุตสามฟุตได้ สำหรับยอดที่แตกขึ้นไปใหม่นะครับแล้วก็ นะครับแตกเป็นหางกระรอกเลยทีเดียว แต่ช่วงนี้ช่วงฝนก็จะมีในส่วนของเรื่องแมลงมารบกวนบ้างนะครับ ชุดใบเป็นไงบ้างครับพี่พีนี่โอ้โห
โอ้สวยครับ แตกใหม่
แตกแตกมาแตกถึงรากเลยคือระบบรากดีมากครับชุดนี้ยอมรับเลยแล้วก็ กิ่งข้างก็ขยายนะครับพี่พี
จ้ะ
เนี่ยเนี่ยกิ่งข้างนี้ท่านผู้ชมดูครับ เนี่ยประมาณเท่ากับท่อน้ำเล็กๆได้แล้ว นะครับเดิมทีจะกิ่งเล็กมากนี่จะนี่โอ้โหชุดนี้จะขยาย อ่าชุดกิ่งนี้ก็ไม่น่าจะเกิน อ่ากันยาปีหน้าเนี่ยน่าจะทรงขนาดที่จะสามารถที่จะเริ่มทำลูกได้แล้วเพราะว่ากิ่งเริ่มขยายมาก นะครับ อันนี้ก็ พีพีชุดแปลงนี้ใช้แนะนำใช้ปุ๋ยตัวไหนใช้นะครับ
เออแนะนำใช้ปุ๋ยทองล้น
ครับ
สีส้ม
ครับทำไมไม่ไม่ไม่ใช้ตัวนี้ดีครับ
ถุงสีส้ม เพราะว่ามันมีธาตุอาหารครบ สิบสี่ตัว
ครับ ครับ
นอกจาก เอ็น พี เค แล้ว
ครับ
มีปุ๋ยหลักปุ๋ยรองและปุ๋ยเสริมอีก
ครับ
แถมยังมีตัวป้องกันโรคด้วย
อืมครับผม แล้วก็เติมพวกฮิวมิกฟูมิกมาด้วย
อ่าใช่ครับ
นะครับอะมิโนด้วยเพราะฉะนั้นช่วงนี้จะ
ครับ
สภาพอากาศร้อนบ้างฝนบ้างก็เลยไม่ค่อยกระทบนะครับ ครับผู้ดูแลสวน <laughs> นี่ครับโอ้โหยิ่งต้นนี้ครับต้นนี้ชัดมาก นะครับอันนี้แต่ข้างนี่ ส่วนใหญ่จะเจอเกินเกินคืบหมดเลยนะครับเนี่ยเกินคืบหมดเลย กิ่งข้างนี่มาเกินคืบแล้วก็ ชุดนี้กิ่งแรกๆก็ตั้งเหมือนกันใช่ไหมครับ
ทุกต้นเลยครับตั้งหมด
<laughs> ตั้งหมด
แล้วก็ทึบมาก
อันนี้พอดึง อ่านี่ครับพอดึงมาปุ๊บก็จะสังเกตว่าบางกิ่งก็จะกางกางโดยอัตโนมัติเลย
แรกสุดไม่ค่อยมีใบ
ครับ
ถ้ามาแรกสุดใบน้อยมาก
อ่าแล้วชุดนี้ครับนี่ใช้หินหินถ่วงเลยครับดึง ดึงช่วงเขาจริงๆกิ่งชุดประมาณนี้ไม่เกินเดือนก็เริ่มปล่อยได้แล้วครับก็จะกางโดยอัตโนมัติแล้ว เนี่ยจะสังเกตว่าพอเราดึงชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามเนี่ยจะกาง กางโดยไม่ต้องดึงแล้วนะครับแล้วก็ ขึ้นไปข้างบนนี่โอ้โหนี้อันนี้เกือบเกือบสามฟุตได้ที่ขยับขึ้นไปแล้วก็เดี๋ยวเตรียมกำลังหมุนครับเตรียมกำลังหมุนอยู่ ของคุณซันฟาก็หลังจากที่ สามสี่ ต้นหน้าบ้านได้ผลก็ เริ่มเอาไปขยายเพิ่ม
ขยายไป ข้างหลัง
อ่า ข้างหลัง
เยอะ พอสมควร
อีกประมาณอีกอีกอีกแปลงนึงเลยนะครับ แต่ที่ตื่นเต้นคืออะไรรู้ไหมครับพี่พีมะพร้าวครับ
ครับ
<laughs> เนี่ยครับท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่านี่โอ้โห
เขาบอกว่าต้นนี้ไม่เคยออกลูกมาก่อนเลย
มะพร้าวจาก อ่า จากไม่เคยติดลูกเลยครับ ดูชุดนี้ครับ เต็มคอเลย แล้วก็แต่ทลายนี่เยอะมากๆนะครับ แต่ละทลายเยอะมากๆเลยสำหรับมะพร้าวที่นี่
ใส่ทองล้นสีส้มเช่นกัน
อ่า ใช้ทองรุ่นส้มอันนี้เหมือนกัน
อ่าครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นได้ทั้งดูแลต้นไม้ ดูแลดิน
อ่าครับ
แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับสำหรับซื้อผลผลิตที่เอาไปกินก็ปลอดภัยทั้งคนผลิตแล้วก็ผู้บริโภคด้วย
ครับ สนใจก็ติดต่อได้ครับ
นะครับ
ปุ๋ยตัวนี้
อ่า ถ้าสนใจติดต่อได้เบอร์ไหนครับ ถ้าอยู่ภาคตะวันออกนี่
เอ่อติดต่อพี่พีพีร้านไอ้ปุ๋ยเจนซี
ครับ ครับ
ซัสซิสหนองไผ่แก้วสาขาหนองไผ่แก้วนะครับ
ครับ เบอร์อะไรครับ
เบอร์โทรก็ศูนย์แปดสองสี่เก้าสองแปดเจ็ดสี่สาม
ครับ อ่าติดต่อเราบริการอะไรบ้างครับ
อ่ะ บริการยินดีบริการไปตรวจแปลงให้ทั้งดินทั้งปุ๋ยทั้งน้ำ
ครับ ครับ
ทั้งตัดแต่งกิ่ง
ครับ
ดูให้หมดแล้วครับ
ครับ
ไม่มีค่าใช้จ่าย
อ่า อันนี้เราก็มาแนะนำตั้งแต่แรกเหมือนกัน
<laughs> อ่าเหมือนกันนะไม่มีค่าใช้จ่าย
อ่าจัดทรงกิ่ง โอ้โห ดูโคน
ครับ
โคนขยะกิ่งข้างเนี่ยครับ เนี่ย เท่า เท่าของ เท่าของ เท่าแก่ยงแล้วนะ กิ่งข้างเนี่ยครับ
อ่าใช่
เนี่ยเนี่ย ชุด ชุดนี้ของเท่าแก่ เท่าแก่ยงเนี่ย ใหญ่เท่ากันแล้วครับ แล้วก็
เพราะ ที่ก็เป็นที่โป่งนี่
ครับ ใช้ได้เลยส่วนนี้ ครับ แล้วก็เดี๋ยว
ไปดูข้างหลังกัน
อ่า จะลองไปดูอีกแปลงหนึ่งที่
บุกเพิ่ม
ทางคุณซันฟาปลูกนะครับ อ่ะ ไปเดินดู อันนี้พอดีคุณซันฟาติดธุระนะครับ ก็เลยไม่ได้ ไม่ได้มาพาทัวร์ รอบก่อนๆที่พามาทัวร์กันมาดูกันนี่สูงครับ อันนี้ถ้าเทียบ เดี๋ยวขออนุญาตเทียบความสูงอีกสักรอบหนึ่งพี่พี่ขอยืนเทียบหน่อยครับ ต้น ต้นนี้ก็ได้ครับ เพราะมาจำได้เลยครับครั้งแรกๆเนี่ยประมาณแค่เอว ขยับขึ้นมาอก ขยับขึ้นมาท่วมหัวครับ
ตอนนี้สองเมตรกว่าแล้ว
อ่า โอ้โหพี่พี่ชูมือหน่อยครับ
สองเมตร
นี่ครับ สุดเลย <laughs> สุดชูมือแล้วนะ แต่ก่อนวัดแค่ โทษทีนะครับ เทียบแค่ศีรษะ เดี๋ยวนี้ชูมือไม่สุดละ
ครับ
แล้วกลางมือกลางมือข้างครับ นี่ นี่เลยมือแล้วครับ นี่ ครั้งก่อนมาคือเท่าเทียบมือนี้เราก็ถือว่าเยอะละ อันนี้เลยเลยมือมาเลย
ใช่ใช่ ใช่
นะครับ อันนี้ก็ถือว่าโอเคมากๆเลย เดี๋ยวเราลองไปดูที่แปลงข้างหลังกันอีกทีหนึ่ง อยู่โซนนู้นนะครับ ที่ลงเพิ่มเลย ครับ สำหรับท่านใดที่จะปลูกทุเรียนนะครับ ก็ปรึกษาทางร้านได้เลย แล้วก็ถ้าเกี่ยวกับเรื่องปัญหาโรคพืชก็สามารถ inbox เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอให้ทางร้านก็ให้คำปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย นะครับ เข้ามาพูดคุยกันได้เลย โอเคครับ เดี๋ยววิดีโอนี้ก็ค่อนข้างยาวพอสมควรละ เดี๋ยวถ้ายังไง ก็จบวิดีโอนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายทำวิดีโออีกแปลงหนึ่งให้ดูอีกทีหนึ่ง ก็ฝากไว้ครับสำหรับเพจเกษตรตองแปดเอามาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่อง การเกษตรในทุกเรื่องเลย ไม่ว่าจะปลูกพืชไร่ผลไม้พืชสวน ปัญหาโรคพืชศัตรูพืชต่างๆนะครับ เราถือว่าเข้ามาพูดคุยเป็นเพื่อนกันในที่นี้นะครับ เราเจอกันในวิดีโอหน้าครับในไกลๆที่เห็นนี่คือทุเรียน อีกแปลงหนึ่งของคุณสันฟ้าครับ